สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนเรื่องทำปุ่ม Play นะครับ ใน Macromedia Flash นะครับ ก็ง่ายๆเลยนี่คือเกมที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิด เฮ้ย แม่งอยู่ไหน อ๋อ อันนี้ใช้กล้องมือถืออัดนะครับ ก็เนี่ย เดี๋ยวจะจะเปิดให้ดูว่า ทำทำปุ่ม Play อ่ะ ที่คลิกแล้ว Play อ่ะทำยังไงนะครับ เฟรมที่ทำไว้ นะ เยอะเนี่ยใส่ซาวใส่เสียง เหนื่อยนะครับ ก็มีเวลาว่างก็นั่งทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้เล่นครับ เนี่ยนะครับ Survive or Die เกมที่ทำไว้ เนี่ยปุ่ม Play ก็คือเนี่ยที่คลิกไปแล้วเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคลิกไป ตัวเราสีแดงนะครับ เนี่ยกดปุ๊บ มันก็จะมีคนวิ่งมานะครับ แต่ผมไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวรู้กันหมดว่าผ่านยังไง เดี๋ยวไปเอาเป็นว่าเล่นกันเองแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ก็ อันดับแรกเลยนะ จะทำปุ่ม Play ไง เอ่อ เรา new ใหม่เลยนะครับ new ใหม่ปุ๊บ เลือก Flash Document กดที่โอเค นะครับ แล้วก็จะได้หน้าขาวๆมา โอเค ทีนี้ผมจะ copy ไอการวิ่งของผมเนี่ยที่ทำไว้เนี่ย ปี้ไว้มา ปี้ครับ เพจอ่า อันดับแรกอ่า ไปที่เฟรมหนึ่งก่อนแล้วกัน เฟรมว่างเปล่าใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เฟรมหนึ่งเนี่ยขาวๆเลยนะ อ่า ทีนี้ให้เราเลือกที่แปลงอ่ะ หรือภาษาอะไรก็ได้ หรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แต่ผมใช้แปลง เขียนว่า play นี่ อ่า ทีนี้เราใช้อันนี้ อ่ะ แล้วเราก็คุมมัน นะ คลิกขวา convert to symbol type button นะครับ เนี่ย button นะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ปุ่มหัวควยก็ได้นะครับ แล้วแต่สมองคุณอ่ะ เอ้ยเฮียอย่าไป เอาปุ่ม เอ้าก็ปุ่มอ่ะ ปุ่มหนึ่งแล้วกัน ปุ่มหนึ่งอ่า โอเค จะได้อย่างนี้นะครับ เฟรมที่หนึ่งก็จะเป็นสีดำแล้ว อ่า ทีนี้ให้เรา double click เข้าไป ไอ้กรณีเนี่ยคือผมจะจะทำให้มันเป็นแบบเด้งๆอ่ะ เนี่ย เด้งๆอย่างเงี้ยนะ เวลาปล่อยเฉยไม่มีอะไร พอชี้ไปมันก็จะเด้งขึ้น พอคลิกมันก็จะ เนี่ย มันก็จะหดลงนะ อ่า ทีนี้ก็ อ่า ไปนะ double click เข้าไปปุ๊บ จะได้อย่างนี้ up over down hit up คือปล่อยไว้ไม่มีอะไร over คือชี้ปุ๊บมันจะใหญ่ down คลิกเข้าไปมันจะเล็ก hit ก็ปล่อยไป ให้เราทำการ copy ปั๊บ Key blank frame นะครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า เอฟ เจ็ด ก็ได้ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ เรา เรา เราจะทำการให้เห็นลางๆเนี่ย ให้เรากดตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ เนี่ยจะง่ายต่อการวาดเฟรมต่อไปมาก เพราะเราเห็นรูปข้างหลัง สำหรับผู้ที่ชอบวาดและลบวาดใหม่นะครับ จะได้ไม่ลำบาก อ่า copy นะครับ เพจ ถ้าเพจอย่างเงี้ยเน่านะครับ มันจะไม่ตรง ให้เรา place เพจแบบ in place มันจะตรงเป๊ะกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ขยายแล้วกัน over เนาะ ขยาย ทีนี้ก็มาดาว เนี่ย ดาวปุ๊บ ก็จะเล็กลง ทีนี้ฮิตก็เหมือนเดิมเท่าเดิม อ่ะ นี่ ทีนี้ให้เรากลับมาที่ ซี หนึ่ง ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้แทนนะครับ อ่า ทีนี้ให้เรากดที่ action สำหรับ Flash ซี เอส ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Flash Macromedia Flash แปด นะครับ ให้กด เอฟ เก้า นะครับ มันก็จะมี command มาให้ ให้เรากดนี่นะครับ แป๊บนึงนะ ขยายนี่ขึ้นไปก่อน อ่า เอานี้ลงมาหน่อย อ่า นี่เราจะเห็น เห็นทั้งหมดแล้วกัน อ่า เนี่ยมันจะเป็นคำสั่งอย่างนี้ ให้เรากดที่เฟรมนี้นะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาที่นี่นะครับ พิมพ์ว่า stop นี่เลยนะครับ เอาหอหีบมาจากไหนเนี่ย S T เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เนี่ยวงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะได้ละ เนี่ย เฟรมมันก็จะกลายเป็นมี มีเหี้ยไม่รู้มาติดข้างบนนะครับ เนี่ย ให้ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเพจ เพจเฟรมที่ Copy มาเป็น Animation เล็กๆ ที่วิ่งมาอย่างนี้ เนี่ย จะเห็นว่ากระตุกมาก เพราะว่า เอฟ พี เอส ผม สิบสอง นะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกที่ เอฟ พี เอส นะ แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้เป็น สามสิบ จะเห็นว่าไวกว่าเดิมเลยนะครับ สามสิบ ก็คือแบบเวลาเล่นเกมอัดไป เอฟ พี เอส สามสิบ เนี่ยคือลื่นเลย สิบสอง เนี่ยแหลกคอมกากนะครับ อ่า ทีนี้ก็กลับมาที่เฟรมหนึ่งนะ เนี่ยจะเห็นคำสั่ง คำสั่งของเฟรมนะ แต่ถ้าเราคลิกที่คำว่า play อ่ะ คลิกที่คำว่า play อ่ะ คลิกซ้ายอ่ะ คำสั่งจะหายไป คือเรา add คำสั่งใส่ button นี้ ไม่ได้ add ใส่เฟรมนี้แล้วนะครับ ให้พิมพ์ว่า on วงเล็บเปิดนะครับ re เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวงให้แล้วเนี่ย release วงเล็บปิด แล้วก็ปีกกาแบบแหลมนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ แบบแหลมอ่ะ ควบ อ่า enter นะครับ เว้นวรรค go to a ใหญ่ and p ใหญ่ play วงเล็บเปิด เฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการให้ play เฟรมต่อไปเนี่ย เฟรมสองเนี่ย ก็กดสอง ห้าก็ห้า สิบก็สิบ ส่วนผมแล้วจะเป็นเฟรมสองต่อเนื่องเลย ปิดนะครับ แล้ว enter อีกที ลูกปีกกาปิดนะครับ เสร็จแล้วกดซ่อนลงไปเลย อ่ะทีนี้เรามาทดลองการกด Ctrl Enter อ่ะก็จะได้จะได้ pop up มาด้วย แต่สงบางคนสงสัย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ชี้ตำแหน่งนี้ เอ้ย อยากให้มันเด้งขึ้นด้วยว่ะ เดี๋ยวผมสอนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ ปิดนี้ก่อน อ่า นี่ครับ new layer นะ layer สองเลย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องคีย์แล้วนั้นอ่ะ ให้มันแดกทั้งสี่เฟรมเลย อ่า เข้าสี่เหลี่ยม สร้าง เอารูปไม่มีขอบนะ ขี้เกียจลบ เอาสีอะไรก็ได้ เอามาเหอะ อันนึง คุมไปเลยนะครับ เอาใน area ที่เราต้องการที่ไอ้เมาส์ชี้แล้วมันจะเด้งขึ้น ปึ๊บ งี้นะครับ สงสัย อ้าวเหี้ย เปลี่ยนสีดิ เอาไม่ยากเลย กดนี่ คลิกที่เนี่ย คุมอ่ะ แล้วมาที่สี แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ อัลฟานะครับ ปรับให้แม่งเหลือศูนย์อ่ะ เนี่ย จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย กดปุ๊บ คลิกอีกที หายไปแล้วครับ คลิกซ้ายอ่ะ เนี่ย ถ้าเราคุมมันจะเห็นไง ว่าคือสีนี้ตำแหน่งนี้ ถ้าเราคลิกออกก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับมาที่ซีนหนึ่งนะครับ Ctrl เจ็ดเค มาแล้วนะครับ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราอยากให้มันหยุดอ่ะ หยุดตรงนี้ อีกเฟรมหนึ่งเราก็กด action ขึ้นมานะ กดที่เฟรม คลิกซ้าย แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงเนี้ย พิมพ์ stop เหมือนเดิม วงเล็บเปิดปิด ไอใส่ไอเฮียนี่เข้าไป เนี่ย อ่า แล้วก็ลองดู ครับ จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนอย่างอื่นนะครับ